สวัสดีค่ะ พบกับติ๋มขายที่อีกครั้งค่ะ วันนี้นะคะ ติ๋มจะพามาดูที่ดินสวยๆอีกแปลงหนึ่งนะคะ เป็นที่ดินที่ มีขายทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะคะ และที่ติ๋มยืนอยู่ตรงนี้จะเป็นคลอง9นะคะ นี่เป็นคลองแอนนะคะนี่ค่ะคลองแอนนี่จะมีน้ำใช้ตลอดทั้งปีเลยนะคะคลองแอน เนี่ยค่ะ แล้วก็แปลงของเราจะอยู่ฝั่งด้านซ้ายมือนี่ค่ะ ซ้ายมือของติ๋มนะคะ เป็นแปลงติดแอนนะคะแอนคลอง9นะคะ ด้านบนนั้นนะคะจะเป็นคลอง9ด้านตรงนี้จะเป็น9กับ8นะคะ ติด9กับ8ตรงนี้ที่ติ๋มจะนำเสนอนะคะ แปลงนี่คือถนนโครงการนะคะ เดี๋ยวติ๋มจะพาดูโครงการนะคะ ฝั่งด้านที่เป็นธงเหลืองด้านนี้จะเป็นที่ดินเงินผ่อนนะคะ แปลงนี้จะเป็นเงินผ่อน มีทั้งหมด9แปลงนะคะ แปลงละ1ไร่แล้วก็แปลงละ200ตารางวา ซึ่งเราขายเริ่มต้นที่ตารางวาละ 4,000 นะคะ แล้วก็แปลงท้ายๆจะเป็นแปลง200ตารางวาก็ตารางวาละ 4,000 นะคะ ซึ่งขายอยู่ที่200ตารางวาที่ 900,000 นะคะ เดี๋ยวติ๋มพามาดูค่ะ นี่คือถนนหินลูกรังนะคะ เรากำลังจะลงทำถนนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ฝนตกนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ฝนไม่ตกนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะจะมีภาพสวยๆนำเสนออีกรอบหนึ่งนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ เดี๋ยวจะมาลงถนนลูกรังนะคะ พอลงลูกรังเสร็จเราก็จะลง โรยด้วยหินคลุกนะคะ ถนนของแปลงนะคะของโครงการจะกว้างถึง8เมตรเลยนะคะ ฝั่งด้านซ้ายนี้นะคะ จะเป็น แปลงละ1ไร่เหมือนกันค่ะ ส่วนแปลงด้านหน้าจะตัดแบ่งเป็น2แปลงนะคะ เป็นแปลงละ241ตารางวานะคะ ซึ่งที่นี่นะคะ ฝั่งด้านซ้ายติ๋มนะคะ ที่เป็นธงสีชมพูนี้นะคะ จะเป็นแปลงเงินสดค่ะ ซึ่งแปลงเงินสดนี้ก็จะเริ่มที่ตารางวาละ 4,000 นะคะ หรือว่า ขายอยู่ที่ไร่ละ 1.6 ล้านนะคะ ซึ่งราคาถูกมากๆนะคะ ถนนนะคะก็จะเป็นถนนมอบให้เป็นถนนสาธารณะกว้างถึง8เมตรนะคะ ที่สำคัญโครงการมีไฟฟ้ามีประปาให้นะคะ จะโยงดึงให้นะคะ แล้วก็ แปลงนะคะ จากถนนที่ติ๋มยืนเป็นถนนคลองแอนนะคะ ก็ถ้าหากเราจะออกไปทางอำเภอหนองเสือ ทางนี้ก็ออกด้านได้นะคะด้านนี้นะคะ แล้วก็ส่วนถนนของโครงการนะคะ ก็ทะลุถนนคอนกรีตนะคะ ก็สามารถออกคลอง10ได้อีกนะคะ ซึ่งที่ดินแปลงนี้ถือว่าเป็นทำเลทองจริงๆ แล้วก็สามารถออกได้หลายช่องทางมากๆ แล้วก็เงื่อนไขในการเป็นเจ้าของที่ดินนะคะ แปลงเงินสดนะคะ ก็โฉนดนะคะ พร้อมโอน เดือนมกรา66นะคะ แล้วก็แปลงเงินผ่อนก็สามารถผ่อนได้เลยนะคะ ผ่อน 40 งวด ไม่มีดอกเบี้ยนะคะ ข้อสำคัญคือวางจองบวกทำสัญญาอยู่ที่ 20% ค่ะ แล้วก็ผ่อนได้นานถึง 3 ปีหรือ 40 งวดไม่มีดอกเบี้ยนะคะ สนใจทักติ๋มมาค่ะ ที่นี่ถือว่าเป็นทำเลทองนะคะ ของ9เดินทางสะดวกใกล้กรุงเทพ ใกล้กับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก็ประมาณ 30 กว่ากิโลเดินทางสะดวกมากๆ ทักมานะคะ 0841320179 ติ๋มลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่มีค่ะ